ครับ
แต่ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปดูประเด็นดราม่าในไทยกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือวันศุกร์หน้านี้เนี่ยจะเริ่มแล้วมหกรรมกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่
อา
ปารีส
ครับ
พี พี ที วี เราก็ถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ยังไงติดตามตารางการถ่ายทอดให้ดี แต่ปรากฏว่ามันเกิดดราม่าขึ้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยในเพจเพจหนึ่งที่ชื่อว่า Stadium ที เอช เนี่ยเขาได้โพสต์ภาพนี้ แล้วก็บอกว่านี่คือชุดของทีมไทยเปิดตัวชุดพิธีการ
อ๋อ
ร่วมพิธีการวิธีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก
ชุดพิธีการ
ใช้คำว่าชุดพิธีการ
อื
มันก็เลยเกิดดราม่าขึ้นเลยฮะว่า
ม
ขออภัยนะเขาพูดกันอย่างนี้จริงๆหูเชยอ่ะไม่สวย
อ๋อ
นี่ยังไงเนี่ยจะไปสมัครเป็นนายกอบตหรืออะไรขนาดนั้นเลย
เออ เออ หลายคนก็บอก เออ ทำไมชุดมัน เอามันเชยอะบางคนก็บอกมัน
ครับ
มัน มันเชยขนาดนี้ออกไปสู่สายตาชาวโลกไหวเหรอ
และช่วงนี้เนี่ยจะเห็นว่าแต่ละชาติเขาก็เริ่มเปิดตัวชุด ไม่ว่าจะเป็นชุดแข่ง
อืม
หรือว่าชุดพิธีการที่จะใช้ในพิธีเปิดพิธีปิดเนี่ยเริ่มมีการเปิดตัวกัน
ครับ อืม
ก็พยายามเอามาเปรียบเทียบเขาบอกโอ้โหของไทยนี่เชยระเบิดเลย
อา
ก็เลยนำมาซึ่งดราม่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้
อืม ครับ
ไปดูกันเลยนะครับ ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก นี่คือชุดเสื้อผ้าไหมสีฟ้าคราม ช่วงคอปก แนวกระดุมเสื้อและข้อมือ มีการประดับลายผ้าไหม ในรายละเอียดเขาเขียนเอาไว้เลยว่า ชื่อว่าผ้าลายขอเจ้าฟ้า แล้วก็ตรงบริเวณกระเป๋าเสื้อปักโลโก้คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย แล้วก็มีการปักข้อความว่าปารีส สองพันยี่สิบสี่ ไว้ใต้โลโก้ด้วย ซึ่งนางแบบก็อย่างที่รู้จักกันดีนะครับ คุณปอป้อทรัพย์ศิรีแต้รัตนชัย
อืม
นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยอันโด่งดังนะครับ ภาพเซตนี้เนี่ยทำเอาโลกโซเชียลนี่ฮือฮาวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นเลยครับ ในเชิงนะลักษณะที่ว่าโอ้โหมันเชย ไม่ทันสมัย คือเขาบอกว่าไม่ใช่ว่าลายผ้าไทยไม่สวยนะ ลายผ้าไทยเนี่ยสวยงามแล้ว แต่ว่าทำไมถึงนำมาประกอบกันแล้วก็ออกแบบได้ ไม่สวยงามเอาซะเลย เขาบอกไอเดียดีนะที่จะเอาลายผ้าไทยมาแต่โดยรวมมันไม่สวย
อืม
และปรากฏว่าไม่รู้ว่าเพื่อต้องการดับกระแสความดราม่าที่ร้อนแรงในโลกโซเชียลหรือเปล่า ย้ำฮะว่าตอนแรกเนี่ยเพจเขาใช้คำว่า นี่คือไทยเปิดตัวชุดพิธีการ ร่วมพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิก แต่ภายหลังแก้ไขข้อความฮะ
ครับ
เป็นชุดพิธีการเพื่อใช้สำหรับการเข้าเฝ้า หรือใช้ในราชการ
เออ
แต่ไม่ได้ใช้ในพิธีเปิดการแข่งขัน ก็คือดับกระแสตรงนี้ไปบอกนี่ไม่ใช่ชุดพิธีเปิด
อื ม อา
ชุดพิธีเปิดเดี๋ยวจะเป็นอีกชุด อันนี้คือชุดพิธีการสำหรับเข้าเฝ้าและใช้ในราชการ
อืม
นี่ เนี่ยฮะก็เป็นเป็นความคืบหน้าล่าสุดจากเพจที่มีการแก้ไขกันไป
ครับ
นะฮะ
อ่ะเพราะฉะนั้นนี่นะฮะวันนี้พอเป็นที่พูดถึงมากนะฮะท่านนายกก็มีท่าทีออกมานะครับเพราะว่าเรื่องไปถึงหูคุณเศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งคุณเศรษฐาวันนี้ให้สัมภาษณ์นะในในลักษณะกลางๆอ่ะคุณเศรษฐาก็บอกว่าเปิดใจนะอยากให้ทุกคนเปิดใจคือเรื่องความสวยงามเนี่ยมันแล้วแต่คนมอง
ครับ อืม รสนิยม
อ่าบางคนอาจจะมองว่าอันนี้สวยบางคนอาจจะมองว่าไม่สวยแต่ก็ต้องให้เกียรติคนที่เขาออกแบบด้วยนี่เมื่อเช้านี้นะฮะคุณเศรษฐาทวีสินไปปฏิบัติภารกิจที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงคือก่อนที่จะกลับเนี่ยก็ถูกถามเรื่องนี้เสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของชุดนักกีฬาไทยในพิธีการนี่แหละครับชุดพิธีการที่เขาเรียกกันเนี่ยคุณเศรษฐาบอกว่า
อ่า
คือเอาละก็เข้าใจแหละหลายคนบอกว่าจะดูเอาเอาไปหน่อยนะดูเอาหมายถึงไม่ทันสมัยเนี่ยนะซึ่งการที่จะบอกว่าเสื้อ
อืม
อันนี้เอาเสื้อเสื้อคุณเอาเสื้อผมเอาเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบเหมือนกันนะคุณเศรษฐาบอกผมก็อาจจะบอกว่าสวยบางคนอาจจะบอกว่าไม่สวยก็ได้แต่ก็ต้องให้เกียรติคนที่เขาออกแบบก็ขอให้ทุกคนอย่าไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณเศรษฐาบอกไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่า
เสื้อผมเอาเสื้อคุณเอามันก็แล้วตามใครตามมันไม่ใช่ ใช่ไหมผมก็ต้องสวยคนบอกไม่สวยก็ได้แต่ผม เสื้อผมไม่สวยผ้าของท่านเลขาสวยกว่า ผมว่ามันต้องให้เกียรติเขานะครับอย่าไปนั่นมากเลยโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่ายาเสพติดเนี่ยสำคัญกว่าเยอะ
อ่านี่ฮะหลังจากจบคุณเศรษฐาก็หันหลังลงลิฟต์ไปเลยบอกว่าต้องไปปฏิบัติหน้าที่ที่ทำเนียบต่อ
อืม
ส่วนอีกท่านหนึ่งฮะแน่นอนนะคนนี้เกี่ยวข้องกับกระทรวงกีฬาโดยตรงนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์คุณเสริมศักดิ์วันนี้ก็บอกก็น้อมรับคำวิจารณ์นะครับ ก็บอกคือนักข่าวก็ถามนะท่านว่าสวยไหม
อืม
<laughs> ถามส่วนตัวท่าน คุณเสริมศักดิ์บอกก็กลางๆนะก็กลางๆบางคนก็อาจจะมองว่าเออสวยแบบไทยๆแต่ถ้าหากไปต่างประเทศก็อาจจะไม่ค่อยสากลก็เตรียมจะนำเรื่องนี้ไปเรียนท่านเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกให้รับทราบพร้อมหารือว่าจะปรับยังไงกันได้บ้างซึ่งก็ถือว่าเป็นดุลยพินิจของคณะกรรมการนะครับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับเสื้อผ้าไหมสีฟ้าครามชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ชุดที่ไปเดินเปิดงานนะฮะตามที่หลายคนเข้าใจนะฮะเพราะว่าล่าสุดนะฮะทางบิ๊กต้อมนะครับนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาทีมชาติไทยชี้แจงนะครับบอกว่าหลังจากได้รับทราบกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วเดิมเนี่ยชุดนี้จะใช้ตั้งแต่การเข้าพบท่านนายกเศรษฐาเลยแต่ชุดยังตัดไม่เสร็จ
อ๋อ
จึงเพิ่งปรากฏภาพออกมาแล้วเดิมทีชุดนี้ก็ไม่ได้ถูกวางให้เป็นชุดพิธีการในพิธีเปิดนะอาจจะไม่เหมาะกับสภาพอากาศที่มันค่อนข้างร้อนด้วยที่นั่นและนักกีฬาก็ต้องไปขึ้นเรืออีกในพิธีเปิดเพราะฉะนั้นยังไม่ได้ข้อสรุปแต่เป็นไปได้ว่าอาจจะเปลี่ยนไปใช้ชุดวอร์มนักกีฬาแทน
เอ๊ะเดี๋ยวสรุป ไอ้ที่เพจเขาเขียนตอนแรกบอกว่าใช้พิธีเปิด
อืม
แต่ท่านบอกว่าเติมทีชุดนี้จะเอาไปพบนายก
เออ
แต่ตัดไม่ทัน แล้วก็เลยชุดนี้ คือผมพยายามจะลำดับนะก็เลยเปลี่ยนมาจะใช้พิธีเปิดหรือเปล่า แล้วพอเป็นดราม่าปุ๊บแล้วก็เลยบอกว่าอ๋อมันร้อนก็เลยไม่ใช้แล้ว
<laughs> ก็
อย่างนั้นเหรอ
ก็ดูทรงเหมือนว่าจะเอาก็ก็เปลี่ยนก็ได้อ่ะ
เหมือนกับลำใช่ไหม
อ่าเหมือนเปลี่ยน ก็ดูแล้วถ้ามันร้อนก็เปลี่ยน คือก็เปลี่ยนไปชุดวอร์ม
ครับ
แล้วหลายคนไปดูชุดวอร์มก็บอกเออสวย
ใช่ชุดวอร์มรอบนี้สวยฮะ
สวยนะ ซึ่งคุณผู้ชมฮะที่ผ่านมานักกีฬาไทยเนี่ยถ้ายังจำกันได้นะฮะมักจะใส่สูทเบลเซอร์ผ้าไหมในชุดพิธีการ
อืม
แล้วในการเดินทางต่างๆด้วยการเข้าเฝ้าต่างๆแต่กว่าจะเดินทางถึงเนี่ยเสื้อผ้าก็มักจะยับครั้งนี้ก็เหมือนกับเขาก็เลยออกแบบใหม่หันมาใช้เป็นผ้าฝ้ายผสมนำลวดลายพระราชทานมาประดับแทน
นี่นี่อันนี้เป็นชุดแข่งขันที่แกรนแกรนสปอร์ตเขาออกแบบ
นี่นี่นี่ อ่าชุดแข่ง ครับก็หลายคนก็บอกว่าเอออย่างเงี้ยโอเค
อืม
นะทันสมัยเลย
ครับ
ซึ่ง เดี๋ยวต้องติดตามดูนะฮะพิธีเปิดเนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะฮะคุณผู้ชมติดตามพิธีเปิดโอลิมปิกเกมปารีส สองพันยี่สิบสี่ ได้ทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก ของเรานี่แหละ
ถูกต้องครับคือพิธีเปิดจริงเนี่ยรู้สึกว่าจะวันศุกร์หน้า
อืม อืม
แต่ยี่สิบสี่คือก่อนหน้าพิธีเปิดมันก็จะเริ่มมีการแข่งขันแล้ว
อ่าบางอย่าง
เราก็มีการถ่ายทอดกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ทีนี้ฮะอย่างที่เขาชี้แจงกันออกมาก็คือไอชุดที่คุณเห็นปอป้อใส่เนี่ยจะไม่ใช้ในพิธีเปิดแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันก็มีความเห็นมาจากผู้เชี่ยวชาญด้านชุดไทย เขาก็บอกว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิด worst case
อืม
สมมุติหาไม่ทันแล้วมันจะต้องใช้ไอชุดผ้าไหมที่มันออกมาสีฟ้านี้จริงๆเนี่ยมันจะต้องแก้ไขยังไงให้มันดูดีครับอันนี้เป็นความเห็นที่ผมว่าสร้างสรรค์ดีนะฮะจากครูบิ๊ก พีรมนชมทวัฒน์ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชุดไทยและผ้าไหมผ้าไทย
อืม
นะครับได้โพสต์แสดงความคิดเห็นดังนี้นะครับบอกว่าไอ้ชุดที่มันมีอยู่เนี่ย เขาบอกว่า เห็นไหม เขาวงเขียวไว้เลยทั้งคอทั้งแขน
อ๋อ
มันผิดสัดผิดส่วนไปหมดครับ ถ้าเกิดจำเป็นจะต้องใช้ชุดเสื้อผ้าไหมสีฟ้าครามนี้จริงๆ เพื่อไปร่วมพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อาจารย์บิ๊กเนี่ยครูบิ๊กเนี่ยเขาแนะนำว่ากรุณาปรับสัดส่วนเสื้อให้มันพอดีตัวคนใส่อย่างเช่นความยาวเสื้ออ่านี่เอาความยาวรบกวนเอาบาร์ออกนิดนึง จะเห็นว่าความยาวเนี่ยมันยาวเกินไปเห็นไหมฮะโอ้นี่แทบจะถึงเข่าปอป้อแล้ว เห็นไหมฮะ
อ่า
แล้วก็บอกว่าด้านหลังเนี่ยอยากจะให้เก็บเกล็ดหน่อย ปรับลดขนาดแขนเสื้อ ด้านแขนนะฮะปรับให้พอดี เดี๋ยวจะมีมันจะมีมุมนึงนี่หัวไหล่หัวไหล่ใหญ่มากปรับให้มันพอดีได้ไหม และสวมเสื้อตัวเนี้ยคู่กับกางเกงสีขาว อันนี้มันสีดำ พอสีดำมันเลยไม่สวย
อืม
เนี่ยสีดำสีเข้มเนี่ยบอกปรับเป็นสีขาวซะ ถุงเท้ารองเท้าให้ใช้สีขาว มันจะช่วยให้ดูดีขึ้นนี่ผู้เชี่ยวชาญผ้าไทยเขามาบอกเลยนะครับ
อืม
มันจะเหมาะกับภาพลักษณ์นักกีฬาหนุ่มสาวเพราะรูปแบบเสื้อ เขาใช้คำว่านี่คืออนุรักษ์นิยมเต็มขั้น
<laughs> เออ
แต่แต่โอเคล่ะไม่ได้ว่ากันไงแต่ถ้าเกิดจะใส่เนี่ยโอ้โหนี่มันเป็นแบบ oversize มันทำให้ดูแย่ นี่อาจารย์เขาใช้คำนี้นะผมไม่ได้พูดเองนะมันทำให้ดูแย่
อืม
ไม่มีสง่าราศีผิดหลักการชุดไทยประจำชาติมาก นอกจากปรับไซส์ให้มันปรับ pattern ให้มันเข้ารูปแล้วเนี่ยครูบิ๊กเขายังแนะนำด้วยฮะว่า ช่วยปรับรูปแบบการถ่ายภาพด้วย
อ๋อ
ให้มันทันสมัยกว่านี้
ครับ
อันนี้เราจะเห็นนะคือคือมันมี lighting แหละมันมีจัดแสงแหละแต่มันก็จะเป็นแบบธรรมดาเรียบๆบอกว่าอยากจะให้ปรับให้มันทันสมัย
เออ
นี่คุณดูด้านซ้ายรู้สึกจะมองโกเลียโอ้โหเขา lighting แบบ
โอ้โหลงรายละเอียดเยอะเลยนะ
lighting แบบแฟชั่นอะ
ฮะ
แบบเหมือนงานงาน Elle Fashion Week งานปารีส Fashion Week แต่ของเราเนี่ยไม่ใช่ไม่จัดไฟเราจัดไฟ แต่จะเห็นไหมฮะอ่ะเทียบเลยซ้ายกับขวา ด้านซ้ายนี่โอ้โหแสงนวลมีมิติ แล้วก็ช่างพงช่างภาพเนี่ยเผลอๆก็เอามือระดับ top ๆของประเทศเขาอะแต่ของเราด้านขวาเนี่ย มันโอเคแหละ แต่มันแบน
อื
มันก็
ม
มันมันก็มันเรียบเรียบอะไม่เหมาะกับงานระดับโลก ครูบิ๊กเขาบอกว่าเราคงไม่อยากเห็นประเทศไทยถูกนำไปเปรียบเทียบแล้วดูด้อยกว่าชาติอื่น ถ้าแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วจริงๆให้นักกีฬาทั้งหมด ถ้าทำอะไรไม่ได้ไปใส่ชุดวอร์มเถอะ
อืม
อย่างน้อยเนี่ยที่แกรนด์สปอร์ตเขาออกแบบไว้ยังสวยงามทันสมัย
อืม
ทำให้นักกีฬาไทยดูดี
อ่า
อันนี้ส่วนตัวผมนะถ้าถามผมนะ ชุดไทยที่ออกแบบมา ไม่แย่นะส่วนตัวอันนี้ผมเลยส่วนตัวเลยผมมองว่าสวยดีแต่ด้วยความที่โอ้โห มันโคร่งอ่ะ ถ้าเกิดปรับให้มันแบบโอเคสมส่วนเราเราลองนึกภาพชุดนี้นะ
อืม
ปรับให้มันสมส่วนคอคืออะไรแขนเนี่ยมันแบบเข้ารูปอย่างอันเนี้ยนี่ขนาดพับแขนยังดูย่นเลยยังดูแบบยาวเกินไปเนี่ยสมมติไม่ไม่ใส่หัวนะ
อืม อ่า
โอ้นึกว่าคอรมอเข้าไปรายงานตัวเข้าไปประชุม
อ่าถ้า ผมก็เลยจะบอกว่าถ้าให้ผมนึกเนี่ยผมนึกถึงประชุมครม
อ๋อ
<laughs> นึกถึงประชุมครมที่แบบผ้าไหมมาเลยนะ
มีคนเอาภาพไปเปรียบเทียบกับลุงป้อม เคยมีภาพหนึ่งที่ลุงป้อมใส่ชุดฟ้าและลุงป้อมเป็นประธานโอลิมปิก
เออ ครับ อืม
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะนี่ได้แรงบันดาลใจจากลุงป้อมหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นย้ำนะฮะชุดอันเนี้ยคือไม่เกี่ยวกับแกรนด์สปอร์ต